จะมีสาหร่ายญี่ปุ่นค่ะท่าน
อ๋อ
ต้นสาหร่ายญี่ปุ่นนุเขาสั่งจากเพื่อนเขาที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะท่าน
อ๋อ อ๋อสาหร่ายญี่ปุ่น
ใช่ ค่ะ
อืม
ไม่สาหร่ายทะเลหรือเปล่าคะหนูจำไม่ได้เนี่ยเวลาเราเอาไปต้มจืดค่ะท่าน เหมือนเป็นสาหร่ายเลยค่ะท่าน
อ๋อเหรอ
มันเป็นสาหร่ายเลยค่ะ
อ๋อรสชาติเหมือนสาหร่ายเหรอ
รสชาติเหมือนสาหร่ายเลยค่ะท่าน
อืม
เนี่ยหนูบอกว่ามีประโยชน์มากเขาสั่งจากญี่ปุ่นโดยตรงมาเลย
อ๋อ เหรอ
ตอนนี้โยมก็กำลังขยาย
อ๋ออันนี้เขาเรียกต้นอะไร
สาหร่ายทะเลค่ะสาหร่ายทะเล
ต้น อ๋อ ฮะ
ต้นสาหร่ายทะเล
อ๋อต้นสาหร่ายทะเลเหรอโอ้
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ขึ้นบนบกนะ
ขึ้นบนบกค่ะท่าน
โอ้แต่มันก็มีสาหร่ายทะเลอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วนี้
อันนั้นจะสีดำ
จะลดเย็น
อืม
ลดเย็นเวลาต้มจืดจะอร่อยมากค่ะท่าน
อ๋อนี่ก็สาหร่ายเหมือนกันนะ
สาหร่าย
อ่าเอาไปต้มจืด
เนี่ยอันนี้ต้นเดิมแล้วก็ฉันก็พยายามขยายออกมา
อืม อ๋อนี่เขาสั่งใช่ไหม
ไม่ยังไม่สั่งหรือจะปลูกขยายค่ะท่าน
อ๋อยัง อ๋อปลูกขยายเหรอ
ว่าอนาคตก็ถ้ามีใครสนใจก็จะทำ
อืม หมอต้นสาหร่าย
มันแปลกตรงที่ว่าใบคล้ายๆรสชาติแล้วก็
รสชาติ รสชาติมันเหมือนสาหร่ายทะเล
เหมือนสาหร่ายค่ะ
นี่ชื่อสาหร่ายทะเลเหรอ่ะ
สาหร่ายทะเล
อ๋อ <laughs> ไม่เคยเห็นนะ